ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ วันนี้นี่ ดินมาอีกแล้ว มาแล้วนะครับ เกือบยี่สิบเที่ยวแล้ว ป๊ายันมาขุดหลุมนะครับ เจอดินดาน เป็นก้อน มันก็แน่นอยู่นะครับ โอ้ยาก นิดหน่อย แล้วก็ ถมดินนะครับเป็นทีมงานของท่านผู้ใหญ่สมบัตินะครับ ดับแล้ว แบกออกมาเต็มกล่องเลย ไปเลย เจ้าร็อก ส่วนเจ้าร็อกตัวนี้นะครับไม่ได้เกาะโบนะครับนั่นมาเที่ยวแล้ว มาละมาละ โอ้เจ้าร็อกเหมือนกันนะครับ โอ้ แบกมาเต็มกองเลย งานนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับ ส่วนเที่ยว แรกนี่น่าจะ ปูนดินนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ย หลุม ดินแน่นประมาณห้าสิบเซนนะครับ นอกนั้นเนี่ย อ่อนพอใช้ได้ ช่วงห้าสิบเซนนี่ แข็งโป๊กเลย เจาะไปเจอดินดานนี่ยาก ได้แบบหลุมขนาดนี้แบบนี้ ขุดสบายหน่อย ยกไปนะครับ เจอแบบนี้เนี่ยขุดยากตะปุ่มตะปำเลย มันไม่ค่อยเรียบไม่ค่อยเนียนนะครับ ส่วนเจ้าเขียวเหนียวซับนะครับ ขุดสามหลังเสร็จก็ไปโกยตอยูคา พรุ่งนี้ให้เข้าเมืองครับเจ้าเขียวเหนียวซับ เป็นงานของ ท่านอาจารย์อำนวย ทีมงานของ เสียป๊อกนะครับ พีป๊อก นี่ครับภายในครับเสียบอม ติดม่านนะครับ พรมปูเอาพรมเช็ดเท้านี่แหละ ปูพื้น ภายใน เตือห้องเครื่องเนี่ย มันรั่วซีลคอหลังนะครับ เรายังไม่ได้ ถอดเลยมันต้องถอดหมดนะครับทั้งแพ control ตัวนี้ ยังไม่มีเวลาเลย อาศัยเติมน้ำมันเครื่องเอาใช้งานก่อน อืม พอได้ครับ ส่วนหน้างานตรงนี้แปดหลัง เจอดินบดอัดอีกก็โอ้ ทำธรรมดานี่วันละสองหลังนี่สบายๆเลย เราก็นึกว่าเป็นกับฟันมั้มันไม่ใช่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ น่าจะอีกหลายวันอยู่